อืมก็เห็นเป็นแบบบีบด้วยนะเนี่ยนะ
มันจะง่าย นะก็บอกฉีดน้ำมาสิ มาดูเตาก่อน ไฟเตาขนมครกอะมันจะมีสองวงเห็นปะมีวงนอกวงนอกกับวงใน
ค่ะ
เวลาใช้จริงๆเราใช้แค่วงนอกพอวงในเราไม่ใช้ถ้าใช้สองวงไฟอ่อนทั้งคู่ก็จริงความร้อนเยอะเกินไป
อืม
ขนมครกตรงกลางเนี่ย
อืม
มันจะไหม้
อืมมัน
มันจะใช้ก็ต่อเมื่อในกรณีเราหยอดแป้งที่เยอะเกินไปหนาเกินไปถ้าวงนอกวงเดียวอ่ะมันจะไม่สุก วงในมันจะไม่สุกเพราะว่าแป้งที่หนาเราอาจจะเป็นต้องเปิดตรงกลางช่วยแค่นั้นบางทีเท่านั้นเอง
อืม อืม อืม
แต่เวลาใช้จริงใช้แค่นี้พอ เดี๋ยวดูไฟ ดูไฟนะไฟที่ใช้คือประมาณนี้เวลาจุดจริงๆเนี่ยคือจุดใต้นี้เปิดปุ๊บจุดปั๊บทันทีเลยนะหรือไม่ก็จุดแบบนี้ก็ได้ค่อยเปิดแก๊สอย่างนี้ก็ได้
ค่ะ
อย่าช้าถ้าช้าปุ๊บมันจะบึ้มเพราะแก๊สมันออกมา
อืม ใช้ไฟประมาณนี้
อย่างนี้อ่อนนี่แรงไป
อ๋อ
แค่นี้พอไหม
อืม
เนี่ยคือไฟของพวกนะแค่นี้พอถาอย่างนี้แรงไป
อืม้ อืมค่ะ
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าอย่างเงี้ยถ้าหากว่ามีลูกค้ามารออย่างเงี้ยมันก็อาจจะช้าหน่อยก็ได้
อืม
แต่คือถ้ามันอ่อนไฟอ่อนถ้าช้ามันยิ่งดีขนมครกมันยิ่งออกมาเหลืองสวยแต่ถ้าในกรณีลูกค้าเยอะสัก 400-500 คนพอไหม
<laughs> ไม่ต้องนั่งเลยนะขายดี
เยอะไปใช่ไหมถ้าลูกค้ามารอเยอะเราก็เร่งได้ เร่งขึ้นมานิดนึง
อืม
เร่งหน่อยแค่นี้พอจะเร่งเยอะเร่งเยอะมันจะไหม้
ตอนลงมีผลด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
ร้อน
เห็นไหม นี่แค่นี้พอนี่อ่อนๆแค่นี้อย่างเงี้ยถ้าลมมาเนี่ยมันจะดับ เพราะตอนพวกมันไม่เอาลม
อืม ค่ะ
เพราะว่าอ่อนๆมากมันสู้ลมไม่ได้ ถ้าเราขายที่แจ้งที่โล่งเนี่ยควรทำที่ บังลม
บางลม
เป็นไม้อัดอะไรก็ได้ทั้งสีแล้วก็ได้บังลมคือทำครอบตัวเตาพอดีเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วให้สูงขึ้นมาวันนี้พอ สูงกว่าเตาขึ้นมานิดนึงแค่นั้น
ข้างอ๋อข้าง
ข้างล่างข้างหลังข้างล่างไม่ต้องการ มันก็ช่วยได้ประมาณ 90% แต่ถ้าหากว่าเราไม่ทำเลยอย่างนี้เลยเนี่ย
อืม
เรียบร้อยเต็มเต็ม
อืมค่ะ
เต็มเต็ม ที่ดูไปนะสมมติตอนขนมครกที่เราได้ไปนะ ที่ซื้อใหม่ๆเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ เห็นไหมถ้าอย่างนี้คือว่าไม่มีอากาศอากาศไม่เข้าเปลวไฟเป็นสีแดงแบบนี้ถ้าแบบนี้ใช้งานไม่ได้
ค่ะ
อย่างเงี้ยตูนพกเนี่ยมันจะเป็นเขม่าดำ
อืม
อย่างคือว่าอากาศไม่เข้าถ้าเป็นแบบนี้นะให้ไม่ปิดตรงนี้เห็นไหม
ตัว
ไม่ปิดอยู่คือตรงนี้ต้องไม่ปิดนะอย่าปิดสนิท อย่าปิดสนิทเพราะลูกค้าหลายคนซื้อไปมันปิดสนิทเลยพอปิดสนิทปุ๊บเป็นอย่างนี้เลยไม่ได้ต้อง
อืม อืม
เปิดมาหมุนไว้ถ้าเป็นอย่างเงี้ยหมุนมาเรื่อยหมุนมาเรื่อยจนกว่าจะเป็นสีฟ้าหมุนมาก่อน
อ๋อมันเป็นสีฟ้าอย่างนี้เป็นแดง
เห็นไหมหมุนแค่นี้พอเริ่มเป็นสีฟ้าปุ๊บเราก็หยุด แค่นี้พอแล้วเห็นไหม แล้วก็เบา
แล้วไอ้ที่มันไม่เปิดมันจะตันไหมคะ
ไม่เป็นไรไม่ตันหรอกไม่ตันหรอกเพราะเราไม่ใช้งานมัน
ไม่ อืม
ไอ้ที่มันจะตันเนี่ยคือตัวที่ใช้งานนี่แหละ
เนาะแล้วมีแก้ไหมคะ
ใช่ ก็คือที่มันตันนะเพราะว่าเราใช้งานบ่อยไงมันจะเป็นสนิม
อืม
มันก็จะเกิดเป็นสนิมก่อนนานๆมันก็หนาขึ้นหนาขึ้นมันก็ตันวิธีแก้คือให้เราเอาซี่ลวดอะ
ซีกลวดอ๋อ
แย่ แย่ตามรูถ้าเปิดนะถ้าเปิดแล้วปั๊บ
ค่ะ
ดูแล้วว่าเฮ้ยอันนี้แก๊สไม่ออกไฟไม่ออกแล้วก็ยาวๆหน่อยถ้าสั้นเดี๋ยวโดนมือเปิดไฟก่อนนะ
อ๋อ
เอาแย่ มันก็จะออก บางครั้งอาจจะมีเศษ